ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวเหนียว 10 บาท และหมูปิ้ง 10 บาท พอดีเมื่อคืนได้ทิปมา 20 บาท ลูกค้าให้มาตอนเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดให้ลูกค้านะครับ ก็พอดีเช้านี้ออกเวรมาก็ได้ข้าวลงท้องแล้วเช้านี้ <laughs> พอดีไม่มีที่วางไม่ถนัด โอ้ ข้าวร้อนๆ หมูปิ้งสักหน่อย หมูปิ้งรสดีอะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวเหนียวหมูปิ้งก่อนนะครับ พอดีมือเดียวไม่ถนัด